ส่งกำลังใจให้ไลเตอร์ Swaggirl ได้ด้วยการกด Super Thanks และกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไลเตอร์ Swaggirl มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปอีกได้นะคะทุกคนขอบคุณมากนะคะที่รักรักนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนไลเตอร์ Swaggirl LEV หรือว่าไลเตอร์ Swaggirl เองนะคะมาแล้วนะคะกับ EP ที่ 3 นะคะกับการสร้างโลกในนิยายเรื่องสก๊อยตกถังข้าวสารนะคะว่าไลท์ทำยังไงนะคะให้สร้างโลกนี้ขึ้นมาได้นะคะโลกนิยายโลกนี้ขึ้นมาได้นะคะอันนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะกับซีรีส์กว่าจะเป็นนิยายเรื่องสก๊อยตกถังข้าวสารนะคะถ้าเกิดว่าใครเพิ่งมาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะแนะนำให้กลับไปฟัง EP ที่ 1 กับ EP ที่ 2 ก่อนนะคะจะได้เข้าใจนะมากขึ้นนะคะถ้าอยู่ๆมาฟัง EP 3หรือก็จะอาจจะงงๆนิดนึงว่าเอ๊ะอันนี้มันคืออะไรนี่มันคือนิยายอะไรนะหรือแนะนำให้ไปอ่านนิยายก่อนด้วยนะคะจะได้รู้เรื่องอย่างแบบว่าอินไปกับการสร้างนิยายเรื่องนี้กับการดูคลิปนี้นะคะมาค่ะก็มาเริ่มกันเลยนะคะการสร้างโลกนิยายในเรื่องสก๊อยตกถังข้าวสารนะคะเริ่มต้นขึ้นด้วยการที่เรานะคะอยากจะเขียน Omega World นะคะอย่างที่บอกไปใน EP แรกนะคะ แล้วก็ตั้งใจให้เป็น setting ในประเทศไทยนะคะเป็นทางภาคใต้นะคะเกิดจาก เราชอบทะเลค่ะก็เลยอยากจะให้ตัวละครเนี่ยอาศัยอยู่ในจังหวัดที่ใกล้ทะเลนะคะในส่วนตัวเราเนี่ยเราก็คิดว่าทะเลภูเก็ตเนี่ยสวยที่สุดแหละเราชอบเป็นการส่วนตัวนะคะก็เลยเลือกที่จะให้โลกของนิยายเรื่องนี้นะคะอยู่ในประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตนะคะทุกคนแล้วก็เป็น Omega World นะคะซึ่งเป็นอีกโลกหนึ่งที่อยู่ในความแฟนตาซีนะคะพูดง่ายๆก็คือโลกในนิยายเรื่องนี้นะคะค่อนข้างจะเหนือธรรมชาตินะคะเพราะงั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้เลยในนิยายเรื่องนี้นะคะเพราะว่ามันออกจากแฟนตาซีอยู่มากๆมาตั้งแต่เรื่องที่มันเป็น Omega World แล้วนะคะสำหรับใครที่อ่านแนวนี้มาตลอดก็คงจะเข้าใจความแฟนตาซีของ world นี้เป็นอย่างดีเลยใช่ไหมคะส่วนใครที่ยังไม่เข้าใจนะคะไม่รู้เกี่ยวกับ Omega World เนี่ยเราก็จะอธิบายให้ฟังสั้นๆนะคะมันก็เป็นโลกที่ มีการแบ่งชนชั้นกันค่ะทุกคนเอาแบบขั้นพื้นฐานธรรมดาของ world นี้ที่แบบ แรกเริ่มเดิมทีเลยนะคะก็จะมีอยู่3ชนชั้นนะคะซึ่งก็จะมีเบต้าอัลฟาโอเมก้าใช่ไหมคะเบต้าเนี่ยก็จะเป็นชนชั้นทั่วไปเป็นบุคคลทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยค่ะที่จะไม่มีการปล่อยกลิ่นฟีโรโมนหรือว่าจะมาแบบได้กลิ่นฟีโรโมนของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะไม่มีปฏิกิริยาอะไรกับฟีโรโมนของอัลฟาแล้วก็โอเมก้านะคะ ซึ่งผิดกับอัลฟานะคะชนชั้นที่อยู่สูงสุดเลยนะคะก็คือเขาจะแบบปล่อยกลิ่นฟีโรโมนได้นะคะแล้วก็มีปฏิกิริยาต่อฟีโรโมนของโอเมก้าอย่างรุนแรงนะคะจะมีอาการลัดที่มีแบบการตอบสนองทางเพศอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนโอเมก้านะคะก็คือชนชั้นแบบด้อยที่สุดเลยนะคะถูกเปรียบเสมือนคนที่เอาไว้แบบว่าผลิตลูกเท่านั้นเวลา heat ก็จะแบบหื่นกระหายเรื่องบนเตียงอย่างรุนแรงต้องมีอัลฟามาตอบสนองให้ถึงจะหายนะคะหรือไม่ก็ จะต้องใช้ยาระงับนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะวันนี้ก็ มันก็มีแตกความพิเศษออกไปอีกเยอะแยะมากมายนะคะก็จะมีแบบว่าเหนืออัลฟาขึ้นไปอีกนะคะคือแบบนี้ก็คือมีอินิกมานะคะเดิมทีอัลฟาเนี่ยก็คือแบบจะแข็งแกร่งมากเลยใช่ไหมคะจะแบบจะท้องไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่อินิกมาเนี่ยทำให้อัลฟาเนี่ยท้องได้ดูสิเหนือกว่าขนาดไหนนะคะแถมฟีโรโมนของใครเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไร อินิมาได้เลยก็คือไม่มีปฏิกิริยากับ กลิ่นของใครอัลฟาที่ไหนจะมาปล่อยกลิ่นขมอะไรเงี้ยให้กลัวเงี้ยก็ทำไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็จะไม่มีแบบได้กลิ่นโอเมก้าที่ heat หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่มีปฏิกิริยาทางเพศตอบสนองจะไม่แบบไม่เหมือนอัลฟาที่แบบว้าวกระหายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแข็งแกร่งมากนะคะอยู่แบบสูงสุดแบบของห่วงโซ่อาหารจริงๆนะคะซึ่งก็คือตัวละครพี่เจดนะคะที่มีคุณสมบัตินี้นะคะทีนี้มาถึงน้องนัตตี้ของเรานะคะที่เป็น pure โอเมก้าใช่ไหมคะคือน้องเนี่ยก็จะอยู่สูงกว่าโอเมก้าทั่วไปค่ะอารมณ์เป็น queen อะทุกคนเพราะแบบน้องคุมกลิ่นฟีโรโมนตัวเองได้นะคะแบบใช้คุมคนอื่นได้ด้วยแบบใช้กลิ่นแบบยั่วคนอื่นอะไรเงี้ยทำให้คนอื่นหัวหมุนอะไรเงี้ยน้องทำได้นะคะก็คือพิเศษสุดๆนะคะ จริงๆมันก็จะมีพวกเดลต้ามีอะไรอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมคะแต่เราเอาเท่านี้ก่อน <laughs> เอาง่ายๆคือ word เนี้ยมันก็อิงมาจาก หมาป่าค่ะทุกคนเป็นแบบชนชั้นของหมาป่าอะไรแบบนี้แบบอารมณ์แบบจ่าฝูงเป็นอัลฟาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเป็นผู้นำฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คนเนี่ยก็มักจะเอามาแต่งเป็นนิยายเซลกัน <laughs> เซลกันนะคะซึ่งนิยายเรื่องนี้ก็ไปทางนั้นอยู่ใช่ไหมคะถ้าใครอ่านแล้วก็จะเห็นนะคะว่าพี่เจดแบบโอ้กินน้องนัตตี้ฉ่ำขนาดไหนนะคะมาถึงการค้นคว้าข้อมูลนะคะเพื่อทำให้โลกนิยายมีความสมจริงนะคะจริงๆแล้วเราตั้งใจให้นิยายให้โลกนิยายเรื่องเนี้ยมันไม่สมจริงทุกคน <laughs> เพราะมันแฟนตาซีมันจะสมจริงได้ไงถูกไหมแบบว่าอะไรจะเกิดก็เกิดขึ้นได้เลยในโลกนี้นะคะตามแต่ที่ตัวละครจะพาไปนะคะ ตัวละครพาไปจริงๆนะคะทุกคนตอนระหว่างที่เราเขียนอะพูดไปก็ ไม่รู้ว่าทุกคนจะนึกภาพออกไหมแต่แบบว่าเพราะว่าเราอะสร้างข้อมูลตัวละครไว้แน่นมากใช่ไหมคะใครที่ยังไม่ดู EP 2 ที่พูดเรื่องตัวละครนะคะสามารถกลับไปฟังได้นะคะตอนนี้กดที่มุมขวาเลยนะคะก็ ขอนึกก่อนนะคะว่าเรารีเสิร์ชข้อมูลอะไรบ้าง เรื่องจังหวัดค่ะทุกคนจังหวัดเนี่ยแหละค่ะที่เราจะต้อง research เพราะว่าเราไม่ใช่คนภาคใต้ใช่ไหมคะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าคนในพื้นที่เนี่ยเขาประกอบอาชีพกันยังไงอยู่กันยังไงอะไรเงี้ยนะคะก็เลยจะมุ่งเน้นไปที่ ตัวละครมากกว่าเรื่องความสัมพันธ์ของตัวละครนะคะมากกว่าแต่ก็ค้นคว้าข้อมูลอยู่บ้างนะคะเรื่องจังหวัดอะไรเงี้ยคนเรื่องอาชีพอะไรเงี้ยที่อาชีพตัวละครเห็นไหมก็ยังวนมาเรื่องตัวละครอยู่นะคะแล้วก็พวกเรื่องยศหม่อมหลวงอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้แบบใส่เรื่องยศหม่อมอะไรเงี้ยลงไปมากใช่ไหมคะเพราะว่าเรื่องมันก็ไม่ได้ไปในโทนนั้นซะเท่าไหร่เนี่ยก็เลยไม่ได้ลงลึกมากเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไว้เขียนในเรื่องอื่นแทนนะคะมันเรื่องนี้มันเป็นนิยายฟีลกู๊ดใช่ไหมคะเนื้อหามันไม่ได้เข้มข้นด้วยแหละก็เลยไม่ได้มีอะไรพิเศษมากทุกคนพวก setting ก็จะไม่ได้แบบละเอียดเท่ากับตัวละครที่เราตั้งใจใส่ลงไปมากกว่าสำหรับเรื่องนี้นะคะมันเป็นเพราะแบบนี้ด้วยค่ะทุกคนเพราะว่าเราส่วนตัวนะเราคิดว่าการสร้างนิยายให้สมจริงอ่ะก็คือการที่เราเข้าถึงตัวละครได้อย่างลึกซึ้งหมายถึง เราสามารถถ่ายทอดความคิดแล้วก็การกระทำออกมาให้สมจริงที่สุด นะคะของตัวละครเนี่ย นิยายเราเนี่ยมันก็จะสมจริงแล้วก็น่าติดตามขึ้นเองนะคะในความรู้สึกของเรานะคะ <laughs> เราคิดว่าอย่างนั้นนะคะทุกคนคิดเห็นว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะแบบคนที่อ่านนิยายเรื่องนี้มาแล้วอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าตัวละครเป็นยังไงมั่งอะไรเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะสำหรับการสร้างโลกนี้ขึ้นมานะคะเพราะว่าน้องเป็นนิยายฟีลกู๊ดนะคะเป็นโลกที่ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะก็เลยจะง่ายๆประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับการสร้างโลกในนิยายเรื่องสก๊อยตกถังข้าวสารนะคะ ส่วน EP ที่4ตอนหน้านะคะก็จะเป็นเรื่องของการเขียนบรรยายในนิยายนะคะทุกคนก็รอติดตามกันด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ไลค์และกดกระดิ่งกิ๊งๆให้ไลค์มากๆเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ช่องของเรามาถึง 1,000 Subscribe แล้วนะคะทุกคนค่ะดีใจมากเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ ทำมาเป็นปีแล้วก็ได้ผลสำเร็จอย่างที่ตั้งใจนะคะต่อไปก็ขอให้มีผู้คนติดตามมากขึ้นเรื่อยๆแล้วไลก็จะพยายามสร้างคอนเทนต์พยายามเขียนนิยายออกมาให้ทุกคนได้ฟังได้อ่านกันต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนไว้นะคะขอให้ทุกคนช่วยสนับสนุน writer คนนี้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากอ่านนิยายอยากฟังนิยายแนวไหนเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกไลท์ได้นะคะไลท์สามารถแต่งตามที่คุณนักอ่านนักฟัง ต้องการได้เลยนะคะ อาจจะเป็นแบบนิยายสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอแต่งเสร็จเดี๋ยวก็จะเอาไปลงในดิสอะไรด้วย แล้วก็เดี๋ยวเอามาลงเป็นนิยายเสียงให้ฟังอีกด้วยเป็นคอมโบไปเลยนะคะ อยากอ่านแนวไหนอยากอ่านอะไรกันก็คอมเมนต์เข้าได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บข้อมูลแล้วก็เดี๋ยวจะนำไปแต่งมาให้ทุกคนอ่านทุกคนฟังกันนะคะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะ จุ๊บๆรักทุกคนนะคะบ๊ายบาย